เทนต์ไป แต่ว่าเราก็เข้าไปดูเป็นกำลังใจให้ อ่า ที่จำปาดงเนาะ ไปดูทุกคน อืม ไปดูย่าชีป้าท้ายบ้าน ไปดูลุงพลป้าแตน ไปดูทุกคนนะคะ ที่ในนา เราก็ไปเพิ่มยอดเพิ่มอะไรให้นะคะนะ เอฟ ซี ทุกท่านก็อย่าลืมนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้กับ จำปาดงเนาะ ก็เราก็มาอยู่สายนี้เราก็จับมือไปด้วยกัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะ มันก็อยู่เคียงข้าง แล้วก็ <sighs> แค่ยี่สิบนาทีพอก็จะไปนอนละง่วงแล้ว แต่เมื่อกี้ลืมพูดไง ว่าจะพูดมันต้องพูดนะ ไม่พูดมันไม่ได้ไง คือสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นอ่ะ มันก็ให้กาลเวลานะคะนะพิสูจน์นะ กาลเวลาพิสูจน์ม้า อ่า ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ใจเราก็มั่นคงอยู่ที่เดิมใช่ไหม เป็นกำลังใจรักจริง อ่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เอาความรักมาอ้าง ไม่เอา ไม่เอา อิมานจะไม่พูดคำว่ารักนะคะนะ ก็อยากจะเอามา อยากจะเอามาอธิบายให้ฟังนะ ว่าทำไมถึงไม่กล้าพูดความรัก อันนี้พูดเองนะ ทำไมนางมารถึงไม่พูดว่ารัก ก็เพราะว่าอะไรอ่ะ เราทำช่อง แล้วเราจะมัวแต่มาพูดว่ารัก รัก รัก มันก็ไม่โอเคอ่ะ นะ แต่เราตาอ่อนคือสามีที่สา- สามารถทำการบ้านได้ <laughs> อ่านคอมเมนต์ อ่านคอมเมนต์ที่มันเด้งมา ตาอ่อนคือสามีที่สามารถทำการบ้านได้ค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ มาตอบคอมเมนต์มันเด้งมาพอดี เออ ตาอ่อนคือสามีใช่ไหม อุ้ย ตาอ่อนก็คือสามีของป้าท้ายบ้านใช่ไหม ที่สามารถทำการบ้านได้ เอฟ ซี เขาคอมเมนต์มาไง มันเด้งมาไง ก็เลยอ่านนะ เออ <laughs> อ๋อ ตาอ่อนนี่คือสามีของป้าท้ายบ้านเหรอ เพราะไม่เคยเห็นไง เออ เพิ่ง เพิ่งจะเห็นทำคลิปเมื่อกี้นะ อ๋อ เขาอยู่ไหนกันนะตอนเนี้ย เขาอยู่ อยู่บ้านเดียวกันไหม แล้วอยู่จำปาดงใช่ป่ะ ตอนนี้เขามาอยู่จำปาดงแล้วใช่ไหม ผัวเขาอะ ผัว ผัวป้าท้ายบ้านอะ มานก็ไม่รู้นะคะเนาะ ดูบ้างไม่ได้ดูบ้าง อย่าลืมนะคะ พ่อทานนะคะนะ พ่อทานอร่อยมาก เดี๋ยวจะให้เพื่อนพ่อได้ทานนะคะเนาะ พ่อบอกว่าทานแล้วมันรู้สึกดื่มแล้วมันรู้สึกสดชื่น อืม อันนี้การันตีจากพ่อนางมารนะคะเนาะ คอลลาเจน แต่กาแฟนางมารดื่ม แต่คอลลาเจนพ่อดื่ม นะ เดี๋ยวสั่งมาให้พ่ออีกนะคะเนาะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ ขึ้นอีกทีนึงก็คืออยากจะบอกว่าเป็นกำลังใจให้ป้าแตนนะคะนะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงพลนะ เราก็เอ่อคู่มาคู่กันใช่ไหม เราก็ต้องอยู่คู่กันนะ ก็เราเป็นลูกผู้หญิง เราเป็นผู้หญิงอะ หัวอกผู้หญิงมันก็ต้องเป็นหัวอกผู้หญิงเดียวกันใช่ไหม เราก็ส่วนมากเราจะไปทางผู้หญิงมากกว่า เพราะเราอกหัว หัวอกเดียวกันกับผู้หญิง <laughs> ใช่ไหมเวลาเวลาที่ป้าเขาเศร้าอีมานก็จะรู้สึกเศร้าไปด้วยอืม เอ่อเวลาลุงเศร้าเราก็รู้สึกเศร้าแต่ว่าอย่างว่าแหละเรา เอ่อเขาเศร้าเดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็ฟื้นใช่ไหมผู้ชายอ่ะแต่ผู้หญิงเนี่ยมันมันอินมากกว่าไง นะมันจะอินมากกว่าเพราะว่าเพศแม่เนาะมนุษย์แม่อะต้องทำทุกอย่าง มนุษย์แม่ที่จะต้องดูแลลูกทำทุกอย่างลูกป่วยก็ต้องมานั่งเฝ้าดูใช่ไหมนั่งเฝ้าไข้จับไข้แล้วก็ต้องมานั่งเช็ดตัวเช็ด เช็ดนั่นเช็ดนี่เช็ดให้ลูกเนาะ เช็ดเนื้อเช็ดตัวอย่างเงี้ยนั่นคือมนุษย์แม่นะคะเนาะที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกมันก็เลยความรู้สึกเนาะ เออนั่นแหละก็โอเคนะคะเป็นกำลังใจให้ป้าแตนนะ นางมารก็เอ่อทำคลิป ทำช็อตเอาช็อตนะคะก็อนุญาตป้าแตนนะคะขอเอารูปมาลงช็อตนะคะนะ เกี่ยวกับเพลงเอ่อเธอเก่งอยู่แล้วนะคะเพลงนี้เธอเก่งอยู่แล้วในช็อตก็ไปฝากดูด้วยนะคะช็อตของนางมารทำไว้นะคะเนาะก็ชอบเต้นชอบเอ่อสนุกสนานไปก็ยังว่ากันไปนะ ก็สนุกสนานกันไปนะคะนะ เราก็เต้นเพื่อสนุกสนานไม่ได้มีอะไรเลยนะนางมารเป็นคนชอบขี้เล่นแล้วเป็นคนสนุกสนานถึงเวลาด่าก็ด่าด่าแล้วก็จบจบแล้วก็ด่าต่อ <laughs> นะพี่จำนงนะคะสวัสดีจ้า พี่จำนงสวัสดีนะคะพี่สาวของเรานะคะเนาะ โอ้ยเริ่มง่วงละเดี๋ยวก็จะไปนอนละขึ้นแป๊บเดียวยี่สิบนาทีพอเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้ลืมพูดไง ขอหกตอนนี้หกนาทีแล้วพอแล้วลงแล้ว <laughs> ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาอืมแป๊บเดียวขึ้นแป๊บเดียวลงแป๊บเดียวทำคลิปไม่อยากจะทำ